นี่เก่งไหมล่ะกำลังใจดีนี่มีพ่อกับพี่มาด้วย เดี๋ยว มันให้พ่อเป็นหาโรงแรมแถวใกล้ๆนี่ก็ได้โรงแรมใกล้ๆก็มี ไม่กี่ตังค์หรอกลูก ไหวไหวไหว เลือดเปียกเลย โอ้โห เอาไข่ต้มนิดนึงไหมเอาไข่ต้มนิดนึงไหม กินวุ้นเส้นนะกินวุ้นเส้น
โอ้โห เก่งอ่ะ
นี่เดี๋ยวกินผัดผักเดี๋ยวค่อยดูนะน้องเซนจะกินผักให้ดูนะ
เก่งก่อนไม่มาโรงพยาบาลอีก
น้องเซนกินผักนะเนี่ย
นะเป็นอะไรนะครับ สู้ๆนะลูกนะสู้ๆนะ
แม่บอกว่านี่น้องเซนจะกินผักให้ดูนี่กินผักนี่เห็นไหม เซนกินผักได้กินผักต้มได้ ว่าใครเป็นใครนี่กินผักต้มได้ด้วยกินข้าวกับผักต้ม เนาะ เก่งมากเก่งมาก เอาพี่เซฟกินเป็นเพื่อนน้องหน่อยอ่ะพี่เซฟมาช้อนนี้ กินเป็นเพื่อนน้องลูก เซฟกินอะไรกินเลย นี่
ไม่ได้กินทั้งวันแล้วล่ะ
อ้าวอ้าว อะไรครับ ผักไม่เอาเหรอ
สตรอเบอรี่ ไม่ใช่ไอเนี่ย
อ่ะเอาช้อนใหญ่ช้อนใหญ่ อ่ะ อ่ะ เอาเร็วๆเดี๋ยวพี่พยาบาลมา
โอ้โหสุดยอดสุดยอดมากๆเลย
จะได้เห็นว่าน้องเซนเก่ง นี่พี่พยาบาลมาดูซิน้องเซนเก่งขนาดไหน
ยอดมากๆเลย
น้องเซนเก่งจะตายโอ้โห
กินที่สุดในสองโลกเลย
นี่กินได้